ถ้าหากว่าเราไม่มีแรงมากพอก็อย่าฝืน แล้วถ้าไม่เหลือที่ยืนเราก็คงต้องถอยนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับเปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถึงบ้านก็ได้ตะโกนบอกนะครับว่าผมกลับมาแล้วนะครับจากนั้นคุณภรรยาสุดสวยก็เลยรีบวิ่งออกมารับนะครับพอมาถึงคุณสามีก็เลยถามว่าวันนี้มีอะไรกินครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าฉันยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะเดี๋ยวฉันรีบเตรียมให้คุณนะอ๋องั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมออกไปกินหน้าปากซอยก็ได้ครับเดี๋ยวก่อนสิคะคุณเดี๋ยวฉันรีบเตรียมให้เลยค่ะแต่คุณสามีก็ไม่ได้ฟังนะครับเดินสะบัดตูดทิ้งไปเลยนางเอกของเราก็เลยทำหน้าซึมไปเลยนะครับคือนางเอกของเรานะครับแต่งงานมาได้สองปีแล้วแต่ว่าช่วงหลังๆมานะครับประมาณสักปีหนึ่งได้คุณสามีเนี่ยไม่ค่อยได้พูดจากับเธอเลยส่วนมากเธอเองเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็ได้ไปตลาดกลับมาถึงบ้านพอมาถึงหากุญแจบ้านไม่เจอนางเอกของเราก็ได้หาอยู่สักพักหนึ่งก็เลยได้รู้แล้วนะครับว่ากุญแจของเธอเนี่ยหายไปเธอเองก็เลยโทรบอกช่างกุญแจนะครับช่างกุญแจก็ได้บอกว่าประมาณสักสองชั่วโมงได้นะเดี๋ยวผมเข้ามานะครับนางเอกของเราก็เลยตอบตกลงจากนั้นเธอก็เลยนั่งรอที่หน้าบ้านแล้วสักพักหนึ่งนะครับมีคนเดินผ่านเข้ามาก็ได้กล่าวทักทายสวัสดีไปแต่ผู้ชายคนนี้ก็แอบสงสัยนะครับขอเรียกเป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้มานั่งอยู่ที่หน้าบ้านมันก็เลยตัดสินใจนะครับเดินเข้ามาถามว่าคุณผู้หญิงมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าพอดีฉันทำกุญแจบ้านหายอะค่ะแต่ว่าฉันโทรบอกช่างกุญแจแล้วอ๋อครับผมแล้วเขาจะมาตอนไหนล่ะครับเขาบอกประมาณสองชั่วโมงค่ะโอ้นานเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยว่าแต่ว่านะเราเป็นเพื่อนบ้านกันแต่ว่าเราไม่เคยทักทายกันเลยนะครับถ้าคุณไม่รังเกียจเนี่ยเข้าไปพักที่บ้านผมก่อนก็ได้นะครับดีกว่าคุณจะมานั่งอยู่หน้าบ้านแบบนี้อารมณ์นางเอกของเราเนี่ยก็แอบเหงานิดนึงนะครับพอมีคนเข้ามาทักทายเธอเธอก็เลยคิดในใจนะครับว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เราเนี่ยจะได้มีเพื่อนบ้านจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาพอเข้ามาถึงในบ้านทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เงียบกริบเลยนะครับจนนางเอกของเราก็ได้ยิงคำถามว่าคุณอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าผมอยู่คนเดียวครับผมเลิกกับแฟนผมได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับแล้วคุณล่ะครับมีแฟนหรือยังครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าฉันมีแฟนแล้วค่ะแต่งงานมาได้สองปีแล้วแต่ว่าฉันอยู่อพาร์ตเมนต์เนี้ยก็ประมาณห้าปีแล้วนะแต่เราสองคนไม่เคยคุยกันเลยเนาะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเราเองจะได้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันหลังจากนั้นทั้งสองคนมันก็ได้คุยกันได้สักพักหนึ่งช่างกุญแจเนี่ยก็ได้มาถึงเรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดการเปิดกุญแจให้นางเอกของเราแล้วทั้งสองก็เลยได้ขอบคุณช่างกุญแจไปนะครับหลังจากช่างกุญแจเดินจากไปนะครับนางเอกของเราก็ได้ขอบคุณพระเอกไปว่าวันหลังมีโอกาสเดี๋ยวฉันจะตอบแทนคุณนะคะเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวคุณค่ะที่ให้ฉันเนี่ยไปนั่งพักในบ้านคุณอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับเราเป็นเพื่อนบ้านกันแค่นี้เองครับผมงั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับจากนั้นพระเอกของเราก็เลยเดินเข้าบ้านไปนะครับถัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นตอนกลางคืนพี่หนุ่มผมยาวของเรานะครับกำลังนั่งทำงานอยู่นางเอกก็เลยเดินเข้ามาถามนะครับว่าคุณทำงานยังไม่เสร็จอีกหรอครับแต่ว่าคุณสามีก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับพูดปัดไปว่าผมงานยุ่งนะครับไม่ต้องมาวุ่นวายกับผมนะนางเอกของเราก็เลยเงียบกริบไปนิดนึงนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้บอกอีกว่าวันนี้ฉันทำกุญแจบ้านหายนะคะแต่คุณสามีก็ได้ตอบเพียงแค่ว่าเหรอครับแค่นั้นนะครับนางเอกของเราก็ไม่รู้จะทำยังไง นั่งเงียบกริบกันเลยทำให้ตอนนี้เธอเองเนี่ยรู้สึกแย่มากเลยไม่รู้ว่าจะแต่งงานมาเพื่ออะไรอยู่บ้านก็ไม่มีคนคุยด้วยแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณสามีก็ได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยจี้ตัวนอนนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปทักทายแต่คุณสามีก็ได้ด่าไปอีกทีหนึ่งคุณอย่าเพิ่งกวนผมเลยนะครับพรุ่งนี้ผมมีงานเช้าไว้วันหลังเราค่อยคุยกันนะครับแต่จริงๆแล้วนางเอกไม่ได้อยากคุยหรอกครับนางเอกของเราเนี่ยนั่นแหละครับตามนั้นแหละแต่คุณสามีก็ไม่ได้สนใจแล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนมันก็เลยนอนหลับฝันดีกันไปเลยนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกของเราก็มาทำงานบ้านนะครับเธอเองก็ได้แอบคิดในใจนะครับว่าสามีของเธอเนี่ยแอบนอกใจหรือเปล่าเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเธอกับพี่หนุ่มผมยาวคุยกันวันนึงเนี่ยไม่ถึงสามประโยคแล้วหลังจากนั้นเธอก็เลยเดินเข้ามาที่ห้องนอนนะครับพอมาถึงก็ได้เปิดดูเก๊ะแล้วก็ได้ไปจ้าเอ๋นะครับกับบัตรนั่นแหละครับเป็นบัตรเที่ยวนั่นเองแล้วเธอเองก็เลยเศร้าใจนะครับก็เลยรู้สึกผิดที่มาแต่งงานกับคนแบบนี้แล้วหลังจากนั้นนางเอกของเราก็เลยนอนเศร้าไปแต่สักพักหนึ่งนะครับนางเอกของเราอารมณ์ไหนก็ไม่รู้อยากหาปูหาปลาซะงั้นแต่ว่าหลังจากหาปูหาปลาเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราได้นึกถึงไอ้พระเอกของเราด้วยนะหยิบกุญแจขึ้นมาแล้วก็ได้คิดในใจว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องทำกุญแจหายอีกสักครั้งหนึ่งตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นตอนเช้านางเอกของเราเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับแต่เธอเองมายืนอยู่ที่หน้าประตูแล้วก็ได้หยิบกุญแจขึ้นมาแล้วก็ได้คิดในใจว่าเขาทำได้ฉันก็คงทำได้เหมือนกันฉันจะแคร์เขาทำไมล่ะในเมื่ออยู่ไปแล้วฉันไม่มีความสุขแล้วสักพักหนึ่งนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็ได้กล่าวทักทายนางเอกของเรานะครับหลังจากสองคนทักทายกันเรียบร้อยนะครับพระเอกเลยได้ถามว่าคุณทำไมมายืนอยู่หน้าบ้านอีกแล้วครับเนี่ยนางเอกก็เลยได้บอกนะครับว่ากุญแจบ้านฉันหายค่ะหายอีกแล้วเหรอครับอ๋อใช่ค่ะคุณทำหายแถวนี้หรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าหายแถวนี้หรือเปล่าแต่จริงๆนางเอกของเราเนี่ยอยากจะให้พระเอกของเรานะครับชวนเขาไปนั่งที่บ้านแต่พระเอกของเราเนี่ยดันบอกนะครับว่างั้นเอางี้นะครับเดี๋ยวผมไปบอกนิติเผื่อเขาจะได้ช่วยหาจากนั้นพระเอกของเราก็เลยเดินไปที่ลิฟต์พอไปถึงลิฟต์นางเอกของเราก็ได้โยนกุญแจลงนะครับพระเอกก็เลยหันมานั่นมันกุญแจของคุณหรือเปล่าครับอ๋อใช่ค่ะฉันเจอแล้วขอบคุณคุณมากเลยนะคะอ๋อดีแล้วครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนสิคะวันนั้นฉันยังไม่ได้ตอบแทนคุณเลยค่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับคุณไม่ต้องเกรงใจผมนะงั้นเอาอย่างนี้ดีไหมคะฉันขอเลี้ยงข้าวคุณได้ไหมเข้าไปนั่งที่บ้านของฉันเดี๋ยวฉันทำกับข้าวให้กินนะแต่พระเอกของเราก็ไม่อยากเข้าไปเท่าไหร่นะครับเพราะมันเองเนี่ยก็ยังเกรงใจอยู่แต่นางเอกของเราก็ได้เล้าหรือนะครับจนสุดท้ายพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็เลยเดินเข้ามาในบ้านพอเดินเข้ามาถึงนะครับนั่งได้สักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็เก้อเขินแล้วก็เกรงใจด้วยนะครับพระเอกมันก็เลยได้บอกนะครับว่าผมเข้ามาบ้านคุณเนี่ยมันดูไม่ดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมว่าผมกลับเลยดีกว่านางเอกของเราก็เลยได้บอกงั้นคุณทานขนมให้หมดก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยกลับจากนั้นพระเอกของเราก็เลยนั่งกินขนมนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราเนี่ยขยับเข้าใกล้พระเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าคุณจะทำอะไรเหรอครับฉันอยากจะตอบแทนคุณนะคุณคงเข้าใจความหมายของฉันใช่ไหมแต่มันไม่ดีนะครับคุณอย่าปฏิเสธฉันเลยนะคะจากนั้นจู่ๆนางเอกของเราก็ได้เปิดอันติใส่นะครับนานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครั บตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่นางเอกแล้วก็คุณสามีเนี่ยก็มานั่งกินข้าวกันอยู่แต่ทั้งสองคนเนี่ยนั่งกินข้าวโดยไม่มีการพูดคุยกันเลยนะครับหลังจากกินข้าวเสร็จนางเอกของเราก็เลยเดินออกมาส่งพอเดินออกมานะครับนางเอกก็เลยได้ถามว่าวันนี้คุณจะกลับกี่โมงคะอ๋อผมน่าจะกลับดึกๆนะครับประมาณสักตีหนึ่งตีสองได้นะครับคุณมีอะไรหรือเปล่าอ๋อเปล่าหรอกค่ะไม่มีอะไรหรอกงั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับกำลังจะเดินออกไปพระเอกของเราก็ได้เปิดประตูเข้ามาจ้าเอตกกระจายเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ยนางเอกของเราเห็นนะครับก็ได้ส่งซิกให้ทีนึงกระโดดเข้ามาสวมกอดคุณสามีนะครับจากนั้นก็เลยทำกุญแจหล่นพระเอกของเราก็เหมือนจะรู้ตัวนะครับว่าสงสัยจะต้องกระชับมิตรกันอีกสักนิดนึงแล้วมั้งจากนั้นนะครับคุณสามีก็ได้โบกมือ bye bye ออกไปทำงานหลังจากคุณสามีเดินออกไปเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับพาพระเอกของเราเข้ามาในห้องเปิด ulti ใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมานะครับพระเอกของเรามานั่งอยู่หน้าบ้านนางเอกของเรานะครับแล้วสักพักหนึ่งนะครับนางเอกของเราก็ได้กลับบ้านมาพอมาถึงนะครับพระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าคุณครับผมว่าเรายุติความสัมพันธ์กันเถอะนะครับผมว่าเราอยู่แบบนี้มันไม่โอเคมากเลยนะครับทำไมเหรอคะคุณไม่ชอบเหรอใช่ครับผมว่ามันไม่ดีเลยนะครับเราเองกลับมาเป็นเพื่อนบ้านกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับแต่นางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะครับก็เลยได้บอกว่าฉันไม่ยอมค่ะจากนั้นก็เลยเดินเข้ามานะครับแล้วก็ลากพระเอกของเราเข้าไปในห้องเปิดอันติใส่นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงแบบ happy ending นะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ